อย่างเคสพี่สาวหลิวเนี่ย3 วันติดกันก็คือกระอักออกมา น่าจะเป็นเกี่ยวกับสิ่งมองไม่เห็นด้วยที่เป็นเหมือนปอบเหมือนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแกเป็นมาทางชีวิตที่ไปกราบเท้าอาจารย์เนี่ยค่ะแกบอกว่ามันเหมือนมีอะไรเข้าข้างในหาหมอก็ไม่หายไม่มีแรงทุกสิ่งอย่าง เขาวันนี้เขาก็ยังพูดเขาพูดถึงอาจารย์ทุกครั้งเขาขอบารมีอาจารย์เพราะว่า เหมือนตรงหมู่บ้านนั้นน่ะจะปอบเยอะมากอาจารย์ แล้วหลิวเรียนกับอาจารย์มาเสร็จแล้วหลิวไปเป่าให้เขา3 ครั้งกระอักอาเจียนนู่นนี่นั่นคือทุกสิ่งอย่าง หลังจากนั้นแกหายจนแกมีแรงได้ไปกราบเท้าอาจารย์นะคะ ค่ะเขาก็เลยศรัทธามาก
โอ้
เมื่อก่อนผิวแกดำมากอาจารย์ผิวดำจนทุกวันนี้ในหมู่บ้านทุกคนทุกเช้าจะบอกว่า ผ่องใสไปทำอะไรมาทำไมหน้าขาวทำไมตัวขาวทั้งที่แกบอกแกก็ปกติ
เออพี่สาวนี้เป็นมาทั้งชีวิตเลยเหรอ
ทั้งชีวิตค่ะอาจารย์
อาการที่ว่า คืออาการ
เหนื่อย เหนื่อยเพลีย
อืม
แล้วก็ตัวดำ
อืม
แล้วก็ไม่มีแรง แล้วก็ทุก ตลอดนะอาจารย์เป็นตลอดไปหาหมอปวดท้องบิดก็เอามาเบื่อจน ไม่มีอ่ะอาจารย์แล้ววันนั้นแกปวดท้อง หลังจากเป่าเสร็จ3
อืม
รอบหายไปแล้วปวดท้องอีกหรือเป่าเดี๋ยวนั้นอาจารย์มันวิ่งอ่ะมันวิ่งวิ่งวิ่งในท้องวิ่งหาทางออก วิ่งเสร็จแล้วแกก็อาเจียนเดี๋ยวนั้นเลย
อืม
อาเจียนแบบอาเจียนหนักมากแล้วแกก็โล่งแกก็หาย
นั้นที่ พี่สาวของหมอเหลียวนะมาเจออาจารย์ที่วัด แม่สำนักแม่ชีวัดจอมสุรินทร์เนี่ยดูท่าทางแกแบบ แกดีใจมากแกแบบมีความสุขมากแบบ มากราบเท้าเลยนะอาจารย์บอกว่าอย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 ่า แกก็ขอกราบเท้าขออะไรบอก
ได้ชีวิตใหม่อาจารย์
เออ
ได้ชีวิตใหม่จริงๆค่ะแกได้ชีวิตใหม่จนแกมีแรงที่จะ เผาถ่านมีแรงปลูกผักมีแรงทำนาแกทำเองทุกอย่างเลยนะอาจารย์
อืม
ค่ะ หรือนานๆหรือถึงจะได้กลับไปบ้านที
อ่า ดีมากเลยมา
แกดีใจ แกเอาหน้าแกเอารูปภาพหรือว่าให้เอารูปภาพขึ้นแล้วแกบอกว่าทุกวันนี้ก่อนแกตื่นขึ้นมาแกจะต้องเปิดดูรูปที่แกถ่ายกับอาจารย์แล้วแกบอกแกจะมีแรงไปไหนตอนไหนคือมีแรงแล้วก็มีความสุขมากไม่คิดอะไรเลยอาจารย์บอกว่ามีแรงขายผักก็มีแรง ปั่นจักรยานไปล้างจาน10
เออ
บาทก็มีแรง พูดถึงอาจารย์ทุกวันค่ะอาจารย์
เอ้าทำไมไก่ขันตอนเนี้ย
เช้าแล้วเหรอ
21:21ไก่ขัน
โอ้ยเตรียมตักบาตรแล้ว <laughs> กูเบนใส่บายแล้ว
เสียงข้อความเข้าค่ะ
โอ
อาจารย์หลิวแบบว่า
้
หลิวอยากจะบอกอาจารย์ว่า วันนี้หลิวเหมือนปลดล๊อคชีวิตนะคะอาจารย์
อ่ะปลดล็อก
หลิวภาวนาตั้งแต่
ยังไง
หลิวภาวนาตั้งแต่รุ่นที่28อยู่ๆมันเด้งขึ้นมาเด้งขึ้นมาเสร็จปุ๊บหลิวภาวนาหลิวอยากมีเงินไปเรียน ไม่ได้อาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คือบุญหลิวยังไม่ถึง จนมารุ่นที่31หลิวโทรไปขอยืมเงินน้องแล้วหลิวได้เรียน แล้ววันที่หลิวรับตำรานะคะอาจารย์คืนที่หลิวรับตำรามาแล้ว ปาฏิหาริย์ค่ะอาจารย์คือ หลิวตื่นมาแล้วหลิวลูบที่ผิวหลิวคือหลิวมีความรู้สึกว่าตัวหลิวเนี่ยมันเหมือนเม็ดทรายอ่ะอาจารย์แต่ไม่ใช่เม็ดทรายเป็นเม็ดเหมือนนพเก้าอะค่ะอาจารย์เหมือนเพชรพลอยอะค่ะ
อืม
อยู่ในตัวอยู่ในผิวอยู่ในหัวแล้วหลิวก็ตื่นมาเข้าห้องน้ำแล้วหลิวก็ยังจับดูที่ปลายนิ้วว่า ทำไมมีแต่เม็ดพลอยสีสีเยอะแยะไปหมดเลยค่ะอาจารย์หลิวก็ลูบทั้งแขนทั้งขา ลูบแบบลูบหมดเลยแล้วตื่นเช้ามาก็ยังมียัง